แนวทางการเพาะไรแดงและการทำน้ำเขียวง่ายๆ ไรแดงเป็นอาหารธรรมชาติที่ดีสำหรับการอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน โดยเฉพาะสัตว์น้ำเศรษฐกิจทั้งปลาสวยงามและปลาเศรษฐกิจเช่น ปลาปอมปาดัว ปลาหมอสี ปลากัด กุ้งก้ามกราม ปลากระพง ปลาบึก ปลาเทโพ ปลาเทพา และปลาดุกอุยเป็นต้น ในอดีตนั้นไรแดงส่วนใหญ่รวบรวมได้จากแหล่งน้ำโสโครกตามบ้านเรือน โรงฆ่าสัตว์ หรือโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งมีปริมาณไม่แน่นอน ปัจจุบันไรแดงจากธรรมชาติมีปริมาณลดลง เพราะสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆเปลี่ยนไป ในขณะที่ความต้องการไรแดงกลับเพิ่มขึ้น ซึ่งส่งผลทำให้ประสบปัญหาการขาดแคลนไรแดงในการอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนมากขึ้น ซึ่งมีผลโดยตรงกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ จึงมีการทดลองเพาะไรแดงเพื่อนำมาใช้ทดแทน ซึ่งก็สามารถเพาะได้สำเร็จในหลายๆวิธี วันนี้คัมภีร์ชีวิตขอนำอีกหนึ่งแนวทางมาฝากกันนะครับ สูตรเพาะน้ำเขียว ก่อนที่จะนำไรแดงมาเลี้ยงเพื่อเพาะพันธุ์นั้น ผู้เลี้ยงต้องผลิตแหล่งอาหารให้ไรแดงเสียก่อน และน้ำเขียวก็เป็นอาหารชั้นดีของไรแดง โดยมีขั้นตอนดังนี้ บ่อที่ใช้เพาะก็ตามขนาดที่เรามี ในตัวอย่างนี้จะใช้บ่อปูนขนาด 5x5 เมตร สูง 1 เมตร ตากบ่อให้แห้ง 1-2 วัน เพื่อฆ่าเชื้อโรค จากนั้นเตรียมส่วนผสม 4 อย่างดังนี้ 1. ปุ๋ยยูเรีย สูตร 46-0-0 จำนวน 3 กิโลกรัม 2. ปุ๋ยนาสูตร 16-20-0 1 กิโลกรัมครึ่ง 3. รำละเอียด 5 กิโลกรัม 4. ปูนขาว 9 ขีด ขั้นตอนการทำน้ำเขียว 1. เติมน้ำลงไปในบ่อให้มีระดับความสูง 10 เซนติเมตร 2. นำปุ๋ย รำ ปูนขาว มาละลายรวมกันด้วยน้ำ แล้วเทลงในบ่อที่เราเตรียมน้ำไว้ 3. เติมหัวเชื้อน้ำเขียวจำนวน 100-200 ลิตร แล้วใช้ไม้กวนให้ทั่ว 4. หมั่นกวนส่วนผสมและน้ำเขียวให้เข้ากันทุกวัน หรือจะให้อากาศโดยการปั๊มลมลงไป และเติมน้ำทุกๆวัน จนได้ระดับ 30-40 เซนติเมตร 5. เมื่อครบ 4 วันแล้ว สามารถนำไปใช้เลี้ยงไรแดงได้เลย และควรใช้ให้หมดภายในวันที่ 8 หรือหากไม่สะดวกในการทำน้ำเขียวเอง ก็สามารถหาซื้อตามเพจ Facebook ก็ได้เช่นกัน เช่น เพจหัวเชื้อน้ำเขียวคอเรราสำหรับเพาะไรแดง ขั้นตอนการเลี้ยงไรแดง เมื่อเตรียมน้ำเขียวเสร็จแล้วก็มาถึงการเพาะไรแดง โดยไรแดงนั้นจะหาช้อนมาหรือซื้อตามร้านปลาสวยงามหรือแหล่งที่เขาเพาะขายนำมาใช้ประมาณ 1-2 กิโลกรัม จากนั้นก็เริ่มขั้นตอนการเพาะเลี้ยงดังนี้ 1. เตรียมบ่อขนาดใดก็ได้ให้มีพื้นที่มากกว่า 1 ตารางเมตรขึ้นไป ในตัวอย่างนี้จะทำในบ่อปูนขนาด 5x5 เมตร เพราะสามารถจัดการง่ายระบายน้ำได้ 2. เติมน้ำลงไปในบ่อให้มีระดับ 20 เซนติเมตร แล้วเติมน้ำเขียวที่มีอายุ 4-8 วันลงไป จนน้ำกลายเป็นสีเขียวใบตอง 3. นำตัวไรแดงมาปล่อยในบ่อเพาะเลี้ยง ในตัวอย่างจะเป็นบ่อขนาด 5x5 เมตร ก็สามารถปล่อยตัวไรแดงได้จำนวน 1-2 กิโลกรัม 4. เมื่อปล่อยตัวไรแดงไปแล้ว ไรแดงจะแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็ว เมื่อน้ำเขียวในบ่อเริ่มจาง ก็ควรเติมน้ำเขียวลงไปเรื่อยๆ จนมีสีเขียวสม่ำเสมอ ไรแดงก็จะแพร่พันธุ์ 5. ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ 3 วัน ไรแดงก็จะเพิ่มปริมาณจนแน่นบ่อ เราก็สามารถช้อนไปเป็นอาหารสัตว์น้ำที่เราเลี้ยงได้เลย หรือจะเก็บเกี่ยวไรแดงออกให้หมดบ่อ โดยการระบายน้ำออกจากบ่อ แล้วใช้สวิงตาทีกรองไรแดงไว้ก็ตามแต่จุดประสงค์ของผู้เลี้ยงเอง 6. หากเราตักไรแดงออกไปใช้จนมีปริมาณลดลง ก็จะทำการดูดตะกอนเศษของเสียที่พื้นก้นบ่อออกให้มากที่สุด แล้วทำการเติมน้ำสะอาดลงไปพร้อมน้ำเขียว แล้วก็เริ่มการเลี้ยงไรแดงใหม่ ซึ่งเราสามารถทำแบบนี้ได้จนครบ 14 วัน จึงล้างบ่อ ตากบ่อ แล้วทำการเริ่มเลี้ยงใหม่วนไปอีกครั้ง ผลผลิตที่ได้หากใส่เชื้อไรแดงในขั้นเริ่มต้น 1 กิโลกรัม จะได้ผลผลิตประมาณ 10 กิโลกรัม หากใส่ไป 2 กิโลกรัม ก็จะได้ประมาณ 20 กิโลกรัม ซึ่งขนาดบ่อและปริมาณที่เราจะเลี้ยง ก็ควรคำนวณให้เหมาะสมเพียงพอกับสัตว์น้ำที่เราเลี้ยงด้วย ก็จะช่วยให้ประหยัดค่าอาหาร และได้อาหารที่มีคุณประโยชน์กับสัตว์น้ำของเรามากที่สุด หรือหากจะแบ่งไปขายสร้างรายได้เสริมก็ทำได้เช่นกัน ก็หวังว่าเรื่องราวที่ได้นำเสนอไป จะเป็นแนวทางให้ท่านที่สนใจเอาไปต่อยอดกันได้นะครับ สวัสดีครับ